เกมนี้ฟอร์เรนโดนแบนนะครับนึกอะไรไม่ออกบอก Yena Yena เอาหมด แต่ว่า หลายๆคนเนี่ยชอบถามว่าพี่เล่นแต่ฟอร์เรนตัวเดิมๆพี่ไม่เบื่อบ้างเหรอครับ จริงๆผมก็เบื่อเลยครับแต่ว่า feedback มันดีไงผมก็เลยแบบลงคลิปฟอร์เรนค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็คนเล่นเยอะ ผมก็เลยอยากจะเล่นให้ดูเป็นแนวทางนะครับแต่พอฟอร์เรนโดนแบนเนี่ยแน่นอนครับเราก็ต้องมีตัวที่มันสามารถแบบเป็นตัวรองของเราอะที่เราต้องเล่นให้ได้อะไม่ใช่เล่นแค่ฟอร์เรนนะครับแต่เกมนี้เราเจอฉีตัวแก้ทาง Yena ด้วย อันว่าเราไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับเกมนี้เจอตัวแก้ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมก็ฝากกดให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจผมด้วยนะครับตอนนี้
ไปด้วยกัน
ผู้ติดตามก็จะถึง 2,000 sub ตะไคร้แล้วนะครับ อันนี้ฉลามเพื่อนเราอ่ะมันจะเข้าแดงเว้ยแล้วก็พยายามมาโซนก่อนโซนให้เพื่อนก่อนนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันอยู่ข้างบนกี่ตัว เพื่อนจะได้เห็นใน map นะครับว่าเพื่อนมันจะรู้ว่ามันควรเอาต่อหรือเปล่า อ่ะฉี่โผล่คนเดียวนะ อันนี้คือหน้าที่ offlane นะครับจริงๆคือมันไม่ได้เชิงว่าเป็นหน้าที่ offlane อะแต่มึงต้องทำอยู่แล้วนั่นแหละครับ แต่จริงๆเนี่ยเราจะไปตีช่วยเพื่อนก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันรู้ไงเดี๋ยวมันรู้ตัวว่าเราเอาแดงอยู่
ผล
อันนี้ผมก็จะพยายามโผล่ให้มันเห็นว่าอย่างน้อยเราอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้หายไปไหนนะครับ
หินอันดู
เพราะว่าฉลามเนี่ย damage ต้นเกมเนี่ยแล้วก็ DPS เนี่ยมันไวอยู่แล้วนะครับแต่ว่า buff แดงกูโดนเวทว่ะ
รวมตัว
แต่เราสู้มันได้นะครับฉี ถ้าฉียังไม่สี่นะมันจะไม่แก้ทางเรานะครับ เราสามารถสู้ได้รอรัดคมๆไอ้เคียรัดไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไม่กลับตายนะลูก หัวแตกไม่กลับตายนะลูกบอกแล้ว มันแก้ทางเราก็จริงครับแต่ว่าเขาเจ็บไงเมื่อกี้เขาไม่ยอมกลับเขาฝืนเขาหิวเวฟนะครับ ก็เลยโดนส้นตีนผมเมื่อกี้แล้วก็มาตัดเลือดหลังป้อมเขาไปเลยนะครับ เล่น offlane ต้องมีชั้นเฉิง ชั้นเฉิงต้องมี ถึงแม้ว่าเราจะตัวแพ้เนี่ยเราก็สามารถเล่นให้มันชนะได้ นะอันนี้เขายังไม่สี่นะเราสามารถเล่นได้เลยครับอย่าไปกลัว เพราะว่าฉี่มันจะชนะเราก็ต่อเมื่อมันเลเวล4มี ulti แต่ไม่มีพวก มาดิวะ 2-2ไม่ถือว่าลุม โอ้ยรูนลดเวลา cooldown ครับอ้าว ฉี่ยังไม่สี่อย่างนี้ โอ้กูเลยป้ายแต่ฉี่มัน flicker ไปแล้วครับเมื่อกี้โอเคสวยเพื่อน ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ1นาที50วินะครับฉี่เขา flicker อันเนี้ยถือว่าเป็นข้อมูลนะครับที่เราต้องรู้ว่าเขาจะมี flicker ตอนไหนนะครับเพราะว่าฉี่อะตอนถ้ามันเลเวล4อะมันสามารถ flick ตบเราได้เลยนะครับแบบชุดเดียวเราตายนะครับอันนี้ก็ต้องมีข้อมูล ยอม ออฟแจกอะไรของมันไว้ <laughs> เข้าทางแล้วฉี่แม่งโดนเปิด ทีมมันเปิดฉี่แล้ววะ เดี๋ยวมันเจอจิตวิทยาผมแน่ เล่น ROV ฝีมืออย่างเดียวไม่พอครับต้องมีจิตวิทยา ทำให้ฝั่งตรงข้ามมันแตกคอกัน เราจะชนะง่ายอันนี้ผม solo rank นะครับ หาจังหวะ warp ไปช่วยเพื่อนได้ก็ warp นะครับ เอาอีเตี้ยก่อนดิแม่งปากดีจัด สวย <laughs> โดนอีเตี้ยโดน แม่งโดนฉีเปิดคืนแน่ ตอนนี้คือถ้าผมเดาไม่ผิดนะฝั่งตรงข้ามมันน่าจะเริ่มแตกคอกันแล้วครับเริ่มเข้าทาง สิ่งที่เราควรทำคือ แบบพูดให้ฝั่งตรงข้าม มันมาฝั่งเราให้ได้ เนี่ยผมจะดึงอีเตี้ยเนี่ยมาฝั่งเรา เฮ้ยฝั่งตรงข้ามแม่งแมวมึงแล้วมึงมาอยู่ฝั่งกูมาเพื่อนอะไรแบบเนี้ยครับผมใช้บ่อยถ้าโซโล่ โอ้ โหดูมันดิ ตอนนี้ ฉี่เขามี ulti นะครับผมก็จะพยายามแบบเลี่ยงๆ fight กับเขานะครับเน้นใน team fight นะครับ อย่างที่บอกนะว่าถ้าเรารู้ว่าตัวเราแพ้เนี่ยเราก็พยายามไม่ต้องเล่นนะครับไม่ต้องฝืน แล้วก็พยายามดูที่ minimap เนี่ยบ่อยๆ ถ้าป่ามันไม่มาเราก็พยายาม เคลียร์เลนแล้วก็ รอไปเติมเพื่อนพอครับ แต่ถ้าเล่นกับฉี่ก็เล่นได้ครับแต่ว่าพยายามอย่าไปอยู่ติดกำแพงเพราะว่าถ้าเราโดน ulti ผลักใส่กำแพงมันจะโดน stun นะครับ ยอมแพ้ <laughs> อีเตี้ยบอกยอมแพ้ มึงกดยอมแพ้ไป
ที่หาได้เฉพาะใน
กูเบื่อว่ะไอ้พวกบอกยอมแพ้แต่ว่าไม่กดยอมเนี่ย มันคนไม่จริงเว้ยพวกนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อมันนะครับ ผมต้องฆ่าฉี่ให้ได้อีกตัว โอ้ โหนิดเดียววะเสียดายผมรีบกด skill ทำไมวะเมื่อกี้ combo พลาดนิดหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไรฉี่มันเจ็บ โอ้แต่มันไม่ยอมกลับว่ะ combo ก็ไม่ยากครับ Yena ผมว่าทุกคนน่าจะเล่นเป็นแล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะพลาดตอนเดินเกมนะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ยากครับ combo 1 1 2 ulti หรือว่าจะเปิดด้วย skill 2ก่อนก็ได้ครับ skill 2ตามด้วย skill 1และ ulti อยู่ที่จังหวะนะครับอยู่ที่จังหวะ โอ้โห แม่งมา3แม่งมีพวกว่ะ ไหนมึงบอกมึงยอมแพ้ไว้อีเตี้ย โอ้มันเรียกพวกมาลุมผมว่ะ กูไม่ไว้แล้ว โหเพื่อนเพื่อนมาช่วยกูหน่อยเพื่อนแต่ฉี่มันเจ็บไง เปลี่ยนรองเท้าก่อนเผื่อโดนตบ
ก็จะเป็นศัตรู
มาดิวะ1 ลุม 2สวยเพื่อนโหยังดีที่หลามมันมาครับ ตุ้ม
ถูกโจมตี
อีเตี้ยแม่งทิ้งเพื่อนเลยว่ะโอ้แต่ว่าข้างล่างเราโดนว่ะแต่ไม่เป็นไรครับได้กลาง แต่ว่าทีมเราค่อนข้างเป็นงานนะครับ เนี่ยนะส่วนใหญ่อะโซโล่อะ ไอพวกที่มันเป็นแบบอลิสเนี่ยไม่อยู่ฝั่งเราก็ฝั่งมัน นั่นแหละครับมีสองอย่างนี้แหละ ว่ามันมีสองฝั่งไง <laughs> และถ้าเจอไอคนที่มันชอบพิมพ์แบบนี้นะโหคือทีมชนะยากครับไอพวกที่ชอบแบบพูดตัดกำลังใจเพื่อนน่ะ นี่แหละครับเกม ROV การ solo rank กำลังใจไม่มีเน้นซ้ำเติม <laughs> ไม่เอาอะไรเลย คือพี่แกน่าจะหัวร้อนจัดอะแบบ off โดน2ตัวแม่งเปิด off คือมึงไม่ให้กำลังใจเพื่อนหน่อยเหรอวะ ศูนย์ศูนย์ <laughs> ศูนย์โอ้ยหาขั้วมึงเอ้ยศูนย์วะสั้น มึงคนบ้านไหนเพื่อน กูก็ศูนย์เหมือนกันวะ มันคนจริงไหนดิ แต่ผมจะพยายามแบบ พูดให้เขาเนี่ยมาอยู่ฝั่งเรานะครับ ทุกคนเชื่อป่ะว่าผมสามารถทำได้ ไม่เชื่อต้องเชื่อครับคือ ROV อ่ะมันจะมีระบบพิเศษนะครับสามารถดึงฝั่งตรงข้ามมาอยู่ฝั่งเราได้นะครับเราแค่ถามว่านายยินยอมจะมาอยู่ฝั่งเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามมันก็จะมาเป็นฝั่งเรานะครับประมาณนั้นเลย ชิ้นที่3เนี่ยเราจะขึ้นเป็น เคียวก็ได้ครับแต่ผมว่าเอาไอ้นี่มาเล่นดีกว่า ทอย ฝั่งตรงข้ามตัว damage เวทมันเยอะ3ตัว โอ้ ไหนมาบอกมันยอมแพ้วะกูยังเห็นมันเล่นอยู่เลยไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้อุ้ย เรียบร้อยแต่กูโดนตบ คือผมจะแค่มาช่วยหลามเว้ยเมื่อกี้ ฉี่มันมาซ้อนพอดีนะครับ โอ้แต่ทีมเราเป็นงานว่ะแก๊กดึงแม่นจัดอะ
โจมตี ลิลินะ
ได้เวลาจิตวิทยา
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว โจมตีป้อมศัตรูเลย ปรารถนาอย่างเดียว ถอย จะไม่มีวันบรรลุ
ไม่เป็นไรเพื่อนฝั่งมึงไม่เอามึงเดี๋ยวกูเอามึงเอง ขอแค่มึงเดินมาฝั่งกู เดี๋ยวกูฆ่ามึงเอง <laughs> เฮ้ยโอ้ยอย่าไปเล่นกระฉี่นะเว้ย ผมน่าจะ flicker ไปเลยว่ะเมื่อกี้
เรื่องไม่คาดคิดเสมอ
<coughs> โอ้โหอีเตี้ยมันยังเล่นอยู่เลยอ่ะดูดิ เบื่อพวกคนไม่จริงว่ะมาดิวะ โอ้โหนิดเดียว ถ้าทีมเราออนะเมื่อกี้ได้หมดเลยว่ะ เกือบสวยแล้วครับเมื่อกี้ ต้องมีทอยอ่ะไม่งั้นหรือไม่ก็ต้องมีเคียวอ่ะเมื่อกี้สวยเลยครับสวนได้สักตัวสองตัว Yena ตัวมันจะค่อนข้างแบบ impact มากครับต้นเกมแต่ว่า late game ถ้าพวกไคยาเกิดคีล่าเกิดอะไรพวกนี้มันค่อนข้างเล่นยากนะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เสีย dark ว่ะคือเกมนี้เราสามารถโดนสวนได้ครับ rank ไทยแรงเกิดขึ้นได้ถ้า late game เราเสีย dark บ่อยๆเนี่ยไม่ดีครับไม่ดี
ถูกโจมตี
ดูดี แล้วเนี่ยมึงบอกมึงยอมแพ้วะ อีเตี้ยนี่ขาดสั้นๆนี่ไว้ใจไม่ได้จริงครับเดี๋ยวมันเจอผมแน่ วิโอ้โหแล้วมันจะงับไปทำไมวะเพื่อน โอ้ my god เฮ้ยเอาอีเตี้ยดีกว่า <laughs> เตี้ยโดนเตี้ยโดน นี่ไฟเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้ Dark Slayer เราน่าจะจบได้นะ มันมี Vanguard ไงช่วยดันป้อม <laughs> อลิสแบบเนี่ยผมพูดตรงๆนะแม่งถ้าเจอคนแบบนี้ในทีมคนหนึ่งอ่ะโอกาสชนะยากมากครับ ยอมก็ได้พี่เก่งๆสรุปเกมนี้กูมาสอนหรือกูมาทำอะไรเนี่ย นี่แหละครับสีสัน ROV การโซโล่
ความเชื่อ
มันต้องมีสักเกมหนึ่งอ่ะที่มึงเจอไอ้คนพวกเนี้ย เตี้ยแตก <laughs> ย้ำอีเตี้ยก่อนแม่งหมั่นไส้มันวะ บอกว่ายอมแพ้นะแต่ตัวมันก็ยังเล่นอยู่นะตอนนี้ วิไฮยาเตะชะตาขาดแล้วเพื่อนเรียบร้อย ฮะ ดาบฟ้ากดไม่ทัน โอ้ฮายานิดเดียวครับผมเมื่อกี้ไม่ตายได้ไงวะ การคำนวณผิดพลาด โอ้โหช็อตนี้ผมโยนเองวะ เข้าไปแล้วปิดไม่ได้นะครับผม <laughs> report อลิที แล้วก็พยายามแบบว่าพูดตะล่อมตะล่อมเขานะครับให้เขาเนี่ยมาอยู่ฝั่งเราให้ได้นะครับ เขาแม่มึงละเพื่อน
รวมกันเราอยู่
มาอยู่ทีมเรา <laughs> มาเถาะมาเถาะ ทีมเราต้อนรับนายเสมอเว้ยอลิสเพื่อน love ลิสฟิตจุงเบย กูชอบว่ะไอตัวขาสั้นๆเนี่ยแม่งน่ารักดีว่ะ ขาสั้นๆก็ขยันซอยจริงๆ
รวมตัว ultimate
โอ้มันตี dark อยู่ไอ้เพื่อนมาหน่อยดิ ตาหน้ามึงไม่ก่อน <laughs> เออใครจะเอาก็เอากูไม่เอาแล้วไอสัตว์ โอ้ มาเว้ยมาเว้ย เราจะปล่อยให้มันตีเฮ้ยแจ็คดึงสวย อุ้ยโคตรคอมโบ เวอร์เวอร์ โอ้ทีมเราโคตรดีอ่ะ ไอเตี้ยก่อน เตี้ยแตก โหถือว่าวันนี้ผมดวงดีนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
<laughs> ด่าทุกคนยกเว้นตัวเองมันมีจริงๆอ่ะไอคนพวกเนี้ยแต่ว่าวันนี้ดวงผมดีนะ ว่าส่วนใหญ่อ่ะไออีเตี้ยเนี่ยแม่งจะมาอยู่ฝั่งผมเว้ย
ใครหยุดข้าได้
<laughs> โดนจิตวิทยาไปดิ คือทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาทะเลาะกันมากขึ้นนะครับเขาก็จะแบบไม่ตั้งใจเล่นแล้วก็เลิกจะเข้าทางทีมเรานะครับ แต่มันด่ากันก็จริงนะแต่มันไม่ได้โยนแบบยืนพิมพ์ด่ากันนะมันก็ยังเล่นนะครับ แต่ประมาทไม่ได้ครับถ้าเจอตี้แบบนี้อันตรายครับ โหได้2ดาวว่ะเกมเนี้ย ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการเล่น Yena ในตำแหน่งของ offlane นะครับเจอฉี่ตัวแก้ทางด้วยนะครับฝีมืออย่างเดียวไม่พอต้องมีจิตวิทยาด้วยนะครับผมวิธีการเล่น <laughs> โหอีเตี้ยสมพล มึงทำอะไรของมึงวะโอ้โหดีกีเม็ดม่วงด้วย แม่ง ทำไมติดเม็ดมันปากแซบกันยังวะเอาไปโอ้โห08มันจะตรวจสอบอะไรวะ โอเคก็ประมาณนี้ละครับ <laughs> จริงๆส่วนใหญ่นะไอคนแบบเนี้ยมันจะชอบมาอยู่ฝั่งผมเว้ย มันอยู่ที่ดวงจริงๆเวลาโซโล่อะ ถ้าเจอคนแบบนี้เข้ามาในทีมอะโคตรซวยนะครับแม่งมีแต่ความคิดลบๆกำลังใจไม่มีกูซ้ำอย่างเดียวนะครับ นั่นแหละ <laughs> ถ้าเจอคนพวกนี้ก็ซวยนะครับผมยอมรับสภาพตั้งใจเล่นของเราให้มันดีก็พอนะครับอย่าไปต่อปากต่อคำนะถ้าเจอคนพวกนี้คือแม่งพูดยังไงก็ไม่ชนะมันหรอก เชื่อผม นะครับถือว่าเราซวยที่กดมาเจอมันนั่นแหละครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีความรู้ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับแต่ก็น่าจะมีนิดนึงก็ยังดีนะครับคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน